คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับรอบนี้นะครับก็ เมื่อเช้านะครับทุกคนวันนี้ผมไม่ว่างเลยนะครับติดธุระอยู่นะครับก็ เพิ่งกลับมาจากธุระนะครับนะก็มาจัดเกม การูด้าหน่อยนะครับทุกคนก็เป็นเกมใหม่ไม่ใช่ว่าเกมใหม่เป็นเกมรองเกมใหม่เพราะว่า มีเกมใหม่อีกเกมหนึ่งคือ ของ PG คือเกม Sun Moon เข้ามาแล้วก็ทุกคนนะคือเกมการูด้าเข้าไม่ถึง1สัปดาห์ทุกคนเลยเกม Sun Moon ก็เข้าต่อเลยนะคือแบบเกมที่ผมยังทันได้เล่นนะคือมีท่านผู้ชมเคยขอมาแล้วคนแต่ผมไม่รู้ว่าเกมผมไม่รู้ว่าเป็นเกมใหม่ผมก็ไม่รู้ว่าเกมอะไรนะครับนะผมถามกลับไปพี่เขาก็ไม่ตอบก็เอาเพิ่งมาดูว่าเป็นเกมใหม่นั่นเองนะคนก็เดี๋ยวมาลองสักหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะก็ ไม่ได้จัดในช่วง bonus time นะครับผมมาจัดนอกเวลานะครับว่า bonus time หมดไปแล้วนะครับนะแต่ก็จะบอกนะครับว่า ก็มีกลุ่ม bonus time อยู่นะครับกลุ่ม bonus time คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะกลุ่มพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองใครได้นะครับนะใครได้ใครเสียอะไรเงี้ยก็ส่งมาในกลุ่มนะครับทุกคนนะ ส่วนสูตรนะครับก็ไม่มีเกมการูด้านะครับเพราะมันเป็น เกมใหม่นะครับนะสูตรมันยังไม่อัปเดตให้นะครับทุกคนนะแต่ก็ รอดูว่ามันจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะไปกัน
สัตว์จิกแล้ว ลุย
อ่ะโอเคครับทุกคนนะครับทุน 1,500 บาทนะครับนะเดี๋ยวผมจะขอซื้อแบบปั่นเบ็ดไล่เบ็ดนะครับทุกคน แต่ว่าเบ็ดสูงนะ <laughs> ผมไม่ได้เริ่มจากเบ็ดบาท2บาทนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมอาจจะเริ่มแบบสูงๆไปเลยแบบ10 บาทนะครับ เพราะทุนเรา 1,500 นะครับ ก็ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวสีม่วงตัวแพงสุดนะครับทุกคนจะบอกว่าเกมเนี้ยผมลองมาเล่นแล้วนะครับแต่ว่า รอบนั้นนะครับผมอัดคลิปเหมือนกันทุกคนอัดแล้วก็ทีนี้ Wi-Fi หลุดทุกคนแล้วทีนี้แบบมันค้างนะครับนะก็ คลิปใช้ไม่ได้นะครับทุกคนนะก็ไม่เป็นไรก็มาเล่นใหม่นะครับนะ ฟรีสปินก็เป็นตัวเมื่อกี้เลยทุกคนนะ3ตัวนะครับถึงเข้าฟรีโบนัสให้นะครับฟรีสปินให้ ส่วนตัวที่แพงสุดก็คือตัวสีม่วงนะครับนี่เลย คือเป็นอัญมณีนะครับทุกคน Y นะครับก็จะเป็นหาว่ามันจ่ายนะก็มันจะเก็บสะสมทุกคนให้ครบ3ตัวก็จะได้ คูณเพิ่มนะ มันจะมีคูณ1คูณ3แล้วก็คูณ6คูณ9มันจะคูณทีละ3นะครับ ก็ปั่นไล่เบ็ดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เปิดปิดเทอร์โบสลับกันนะครับ ก็มาดูกันว่ามันจะเข้าฟรีให้ผมไหมนะครับ 1,500 เนี่ย <laughs> หุยตัวสีแดง เต็มไป คูณ นี่ทุกคนคูณ6ว่ะ เท่าไหร่แตกนอก เท่าไหร่วะ 2,052 บาทนะครับทุกคนนะ300เมื่อกี้คูณ6ไง ก็ได้มา 2,000 กว่าบาทนะคนแตกนอกนะครับแตกนอกดีอยู่ฮะเดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดเลยนะครับในเมื่อมันแตกนอกให้แล้ว มันแตกเดี๋ยวก็เพิ่มเบ็ดไงทุกคนนะ <laughs> ทำไมผมถึงเพิ่มเบ็ดสูงเพราะว่าผมมี ทุนเยอะขึ้นไงทุกคนนะเรามีกำไรแล้วเราก็ เพิ่มเบ็ดไปนะครับนะแต่หากว่าใครไม่อยากกล้าเสี่ยงหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้อง เล่นเหมือนผมก็ได้นะครับ นะ คืออันนี้เสียหรือได้ผมก็ไม่ ซีเรียสอะไรนะครับทุกคนก็คือมาลองนะครับมาแบบทำให้ดูมาลองให้ดู ก็ท่านผู้ชมเคยขอมานั่นแหละนะ <laughs> แต่ตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่าเป็นเกมใหม่เข้ามานะครับเพราะว่า วันนี้อยู่แต่อัพแปะนะครับนะหมกมุ่นแต่อยู่กับอัพแปะนะครับทุกคน นะแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์สดนะครับนะ ประมาณ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มกว่าๆนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ก็มาพูดคุยนะเล่น กันสนุกๆนะครับทุกคน อยากให้ขอเกมอะไรก็ไปขอในไลฟ์สดได้นะครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ไม่มาว่ะ <laughs> มา 2,000 เมื่อกี้ก็คือเงียบเลยนะ โอ้ยเนี่ยทุกคน วายมันจะเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคนนะ คูณ3ใบ400นะครับเมื่อกี้ ไป ก็ คูณ350เบ็ด100แล้วครับตอนนี้ขึ้นมาเบ็ด100แล้วครับทุกคน บอกให้นะครับคือหากสำหรับคนที่มีงบเยอะๆนะครับนะยิ่งเล่นเบ็ดสูงนะทุกคนพลังมันคูณนะ มันจะคูณ เราก็จะได้เยอะไงทุกคนเข้าใจไหมเราเล่นเบ็ดเยอะสูงไง พลังมันคูณดีไงมันก็ได้เยอะพอเราเล่นเบ็ดต่ำอ่ะ มันคูณมันก็คูณไม่เยอะทุกคนนะเพราะเบ็ดมันต่ำ อันนี้ก็แล้วแต่ ความ สามารถของแต่ละบุคคลนะครับนะว่ามี งบประมาณสักเท่าไหร่นะครับนะเอาที่ตัวเองไหวนะครับนะอย่าฝืนนะ อย่าเกินตัวทุกคนนะเล่นอย่างมีสตินะครับ อย่าไปหวังอะไรกับมันเยอะ <laughs> บอกแค่นั้นแหละนะครับ ขอสักทีที่เข้าไปติดพินเป็นร้อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นว่ะ ว่าไง ยังมีลุ้นอยู่10ไหลอยู่ครับ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอเคไม่ลง รู้เรื่อง ไป ไม่เข้าฟรีก็คอยแตกนอกอ่ะ มารอบนั้นจริงๆทุกคนนะมารอบเดียวเลยนะ 2,000 2,000 รอบนั้นรอบเดียวคือไม่มาเลย <laughs> เงียบกริบ นี่ตัวคนไม่มีว่ะ วายต้องให้ได้คูณ3นะให้ได้3ตัวทุกคนนะสะสมไปนะว่า ไม่ครบ3มันก็จะไม่คูณให้เรานะครับ เนี่ยขาดอีกตัวหนึ่ง โอเคมาทุกคนได้คูณ3ได้เท่าไหร่765นะครับ255คูณ3นะครับ นี่เคมาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่จ่ายทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าวายลงแต่หากว่ามันไม่จ่ายให้มันก็ ไม่จ่ายนะครับทุกคน <laughs> มันก็ไม่ไปมัน ไม่คำนวณต่อ ดูทรงแล้วได้ยาวว่ะคลิปนี้ว่ะ ดูทรงแล้วได้ยาวว่ะทุกคน มันกักกักว่ะ หรือว่าเราจะเพิ่มเป็น200ดีวะ ผมมันเป็นคนใจร้อนไงทุกคนนะ ดูทรงนะ <laughs> ดูทรงได้เพิ่มเบ็ดแล้วทุกคนนะเป็น200นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันครับไลฟ์สดนะครับ2 ทุ่ม นะครับ2 ทุ่มตรงนะครับอาจจะเลทนิดหน่อยนะครับ หรือไม่ก็เป๊ะๆนะครับ <laughs> ก็มาดูกันได้มาพูดคุยกันได้แล้วอยากขอเกมอะไรแบบไหนก็คอมเมนต์ ก็ไปดูไลฟ์สดได้นะครับคืนนี้นะครับทุกคนเจอกัน2 ทุ่มนะครับ มาดิ200นะเบ็ด200นะครับเนี่ย เฮ้ยคิวลง640วายลงโอเคคอมโบต่อไปอีกตัวเดียวโอเควายลงทุกคนสวย600 600คูณ3 1000คูณ3รู้เรื่อง 4,020 บาททุกคนนะครับ1,340คูณ3นะครับได้มา 4,000 โอเคครับเบ็ด200ครับทุกคนเมื่อกี้มันเหลือประมาณ500กว่าบาทนะครับนะคือผมก็ ตั้งใจกดให้หมดอยู่แล้วแหละนะ <laughs> แต่มันแตกให้ว่ะทุกคนแตกนอกนะครับ โอเคทุกคนเลิกนะครับนะไม่ไปต่อแล้วนะครับกำไรนะครับทุกคนได้กำไรแล้วนะครับไม่เยอะนะครับแต่ก็อย่างน้อยยังได้กำไรนะครับ ได้มากได้น้อยดีกว่าเสียนะคนนะจำไว้ด้วยนะครับนะแล้วก็ กลุ่ม bonus time แล้วก็สูตรเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ก็ มันจะผมจะบอกว่ามันไม่ได้ 100% นะครับนะไม่ว่าจะเป็น bonus time หรือสูตรนะแต่มันแค่ เพิ่มโอกาสนะครับเวลาไหนที่เราจะเล่นนะครับมันก็จะเพิ่มโอกาสให้กับเรานะครับนะสอบถามเพิ่มเติมนะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็คืนนี้อย่าลืมมาเจอกันนะครับ2 ทุ่มนะครับกับช่อง ไรอันคิง นะครับนะไลฟ์สดนะครับ เข้ามาขอเกมกันได้นะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันครับคืนนี้ครับทุกคน นะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ปวดตามากครับ
My oh I close my eyes,